สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาสองห้าหกหกเนาะค่ะ มื้อนี้มีเรื่องมาอัปเดตเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเด้อค่ะ อัปเดตล่าสุด เริ่มใช้มื้อใดมาฟังกันเลยค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรมว.คลัง แถลงนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท และมีหลายคนสงสัยว่าจะใช้สิทธิ์ยากหรือบ่ เข้าร่วมจั่งใด ขอประกาศจะพัฒนาต่อยอดระบบในแอปเป๋าตัง ซึ่งมีประชาชนลงทะเบียนจำนวนหลาย ประมาณ สี่สิบ ล้านคน และกะร้านค้าที่คุ้นเคยกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านค้า สำหรับเป๋าตังมีความพร้อมด้านเทคโนโลยี มีลดระยะเวลา และก็งบประมาณซับซ้อนได้พี่น้อง สำหรับกระทรวงการคลังก็คุ้นเคยในการกำกับดูแลปกป้องการทุจริต เราจะพัฒนาต่อยอดแอปเป๋าตัง โดยมีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลัง และก็โครงสร้างพื้นฐานป้องกันการทุจริตได้ หากฝ่าฝืนระบบตรวจสอบได้ทันทีเลยค่ะ สร้างความโปร่งใสและลดการทุจริตได้อย่างรูปธรรม และสำหรับพี่น้องที่ถามว่าสามารถใช้งานได้มื้อใด จะผ่านการตีความพฤศจิกาในช่วงปลายปีนี้เด้อค่ะ นำเข้าสู่สภาช่วงต้นปี และก็จะเตรียมงบประมาณให้ประชาชนได้กุมภาปีนี้เด้อค่ะ ช่วงก่อนจะมีอีรีฟินตั้งแต่เดือนมกราโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถ เริ่มได้เดือนมิถุนาหกเจ็ดต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย และทำงานรัดกุมก่อนเข้าครม.เพื่อได้รับการอนุมัติต่อไปค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะคะ คลิปหน้ามีหยังมาอัปเดตเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แล้วจะมาอัปเดตทุกคนฟังเด้อค่ะ